ลุ้นกันเลยนิสาว่าแมนบ่อีลาอีลาว่าอีหยังในนี่
สิเป็นอีจังเนี่ยอีจัง
ที่ มา สบายดีท่านผู้ชมกับผมกับสอง Thip channel เนาะพี่น้องซึ่งในมื้อนี้กาเฮาสิมาแกะกล่องของฝากจากไทยเนาะพี่น้องซึ่งของฝากนี่ก็คือฝากมาให้เอื้อยทิพย์นั่นแหล้วเนาะแต่ว่าเอื้อยทิพย์ยังเพิ่นยังอยู่เวียงเนาะพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันได้กลับมาเทื่อแล้วก็เลยว่ามอบให้ <laughs> ทีมงานอยู่บ้านเป็นคนแกะเนาะพี่น้อง
อืม
แต่ก็ฝากมาหลายมื้อเลยเนาะหอดโดยลูกโดยของอีกนะหอดต้นคำเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องแม่น้องนิวไปเอา ไอที่เพิ่นว่าแกะก่อนเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นคือสิยังอีกด้นจังสิได้มาเนาะพี่น้องสันกาเฮาสิมาแกะเบิ่งกันเลยเนาะ
ได้
เบิ่งซื้อเนาะที่ท่าบอนไซยาลิน
โดน
เบอร์โทรถือเลยเนาะพี่น้องยันแกะกล่องผิด <laughs> มาลุ้นกันเลยนิสาว่าแมนบ่อีลาอีลาว่าอีหยังในนี่
สิเป็นอีจังเนี่ยของยิน
เครื่องยินแมนบ่
แม่นบ่เครื่องยินอยู่นี่เครื่องดินคือบ่จื้อ
ของยินบ่ลูก ของยินเครื่องยินเคลื่อนกองใหญ่แท้
คือมีมดบ่อีอ่ะ มันคือมีมดเครื่องยิน
เครื่องยินเคลื่อนกองใหญ่แท้อย่าว่าจังแก นิสาว่าของลินเนาะพี่น้องเพิ่นกุ้มให้แกะกุ้มให้แกะแบนเมื่อวานนี่เนาะแต่ว่าแม่น้องนิว ยังบ่วางเนาะวานเนี่ยก็เลยบ่ได้แกะ แต่ว่ามื้อนี้ก็วางบ่วางกันเนาะพี่น้องเบิ่งซี ทาซีเฮือนเนาะนี่เนาะกับสองสาวเนาะกับบุญมากับอันบัวคำ ทาซีเฮือนซอยกัน มาพูดมาตัวอันนี้เต็มนี่เนาะ
เจาะตัวนี้ก็ว่าเจาะวางกลาง
ตัวอันนี้แกะ มาหลุดกันเนาะว่าเพิ่นสิฝากอิหยังมาให้
เฮ้ยมีสาเปจังอีละ
อี
อีจัง มักขาม
มา แม่นบ่ ป้าพี่น้อง
มันเป็นมะขาม ใหญ่อะลิ
สมันหน่วยใหญ่ลิ นี่ โอ้นี่จ้าอีจังอันนี้เราได้ปะโอ้พี่น้อง
อีจ้ามากิน ขาม
ป้าหมักขาม
ใหญ่ลิซ่า
หมักขามหวานนี่นี่เนาะ ว้า
โอ้สินะ ต้องคิด
พี่น้อง
ว่าสิได้
ซ้ำแค้นน้องเนี่ย
นี่ยาเห็นบ่
เฮ้ยนี่มึง
ใหญ่บ่แบบ
หน่วยใหญ่อีลิ
ก่อน
อีลาเอ้า อีลาไปใช่น่ะ
อย่าไป อย่ามาเหมือนตัวใหญ่จ้า
เอ้า มึงดูเนาะพี่น้องป้าบุญมา
ใหญ่ ใหญ่อะลิ
เสียมมึงดู
บ้านทำบ่ค่อยมีได้ไหม
เสียมมึงดู บ้านเฮานี่บ่มีอยู่แต่ว่าก็บ่ได้หน่วยใหญ่ปานนี้เนาะ ว่าเห็นเขาจะเอามาขายเนาะพี่น้องแบบว่า เป็นหน่วยแบบอันจังได๋บุหน่วยน้อยๆเนาะข้างในแล้วก็แต่ว่าบ่ใหญ่ปานนี้บ่
อืม อืมอันนี้มันใหญ่อะลิเนาะ
อย่าเปิดอย่าเปิด
หวาน
เอาลงอีก
มันคักอีหลี
มันชิมเนาะ
เอาลงอีกยัง
เนื้อมันก็ลายนะ
เหงือกบ่แม่ ทำไมไงจิ้มอ่ะ พอดีเลยแม่ ถือใจแม่แล้วคลองหมักเพิ่นเนาะ เอาไปใส่บาตรก่อนบ่ แม่
ในแม่ไหวไว้จี
อันกะไหลบ่เท่าในมันเนาะพี่น้อง
ใหญ่อยู่แล้ว
แสบอีหลีเนาะ กินให้เอื้อทิพย์เบิ่งเนาะพี่น้อง
หวาน
แต่ว่านี่เพิ่นฝากมาซองทงบักใหญ่เนาะเฮาก็ เดี๋ยวบ่แน่ใจว่าถ้าว่าใส่ตู้ไว้นี่ก็มันสิยังนะบ่แม่นนิวก็อยากโอ้ เนาะพี่น้อง สำหรับอยากได้แนวกะเด้เนาะ นี่เนาะพี่น้องป้า โดยบักใหญ่อีหลี
ไง ก็ไอ้กากอ่ะ ไอ้
ได้บ่ ยันว่าอันนั้นแล้วมันสิบ่ได้
บ่ได้
เนาะพี่น้องใหญ่อีหลีเนาะ แมวนิวบ่เคยเห็นหน่วยใหญ่ปานนี้จักเทื่อเนาะ
กินอยู่ในตลาดเนี่ย
ในตลาดก็มันน้อย
บ่ แสบเลยเนาะพี่น้อง
ไปเบิ่งกระปุก ไง
หวานเลยเป็นยังไงเบิ่งนะ
แซ่บ
แม่งเลยบ่ได้กินน้ำแสบแม่เมียพาทาซีมันเหมือนเนาะพี่น้อง สองสาวกับจนเหงาเนาะมื้อนี้ เป็นจังได๋บ่คำโต
เออกินกระปุ้ย
เมาสี
ปินกระพุ้ย
ผ้าจนสันยา ทั้งตังทั้งกระปุ้ย
คือ ฟ้าเฮือนมันค่อนข้างสูงเนาะพี่น้องแล้วก็เลยแบบว่า ได้ใส่อัน
อร่อยได้ไหม
ใส่กระพุ้ยเนาะใส่กระพุ้ยขึ้นแล้วก็ ต้องเอาตังขึ้นอีกเนาะแล้วก็ค่อนง่อยขึ้นชั้นเทิงอีกเนาะพี่น้อง <laughs> บ่คำกับบุญมาเนาะโอ้ แม่น้องนิวหั่นแม่น้องนิวบ่ได้ขึ้นเนาะแม่น้องนิวขึ้นกับบ่เทิงเนาะขนาดบ่คำสูงก็ยังบ่อยากเทิงเลย
แสบอะไร
แล้ว
มันกับเขา
แบบ
นายไว้กี้กิน
จัก บ่ฮู้ว่าชื่อพันธุ์อิหยังเนาะ หน่วยใหญ่อีหลีคืออยู่บ้านเฮาหั่น บักขามแบบว่า
มันน้อย
มันน้อยเนาะบางกกก็หวานอยู่แต่ว่าบางกกก็แบบว่าส่วนหลายก็สิเป็นแบบส้มๆหวานๆเนาะ แบบเป็นมะขามกลางเนาะพี่น้องแบบบ่ได้หวานแบบนี้เนาะอันนี้หวานเลยเนาะ เพิ่นคือสิปลูกเป็นสวนบางใหญ่เลยเนาะ คือสิแพง
เป็นเจ้าของสวนเอง
ใช่เลยแหละ
นะพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็ฝากมาคือสิฝากมาหลายมื้อเนาะได้ยินเอื้อทิพย์อันแจ้งว่าต้องฟ้าวแกะเด้อเพราะว่าย้านแบบย้านเครื่องข้างในเน่าว่าซี่เนาะเพราะว่าอันเพิ่นฝากมาหลายมื้อแล้วแล้วก็เครื่องก็ฮอดน่าจะฮอดเวียงแต่มื้อก่อนนี้เนาะแล้วเพิ่นก็ส่งมาบ้านเฮาเมื่อวานนี้เนาะน้องเมย์น้องนิวไปเอาเนาะแล้วก็เอามาไว้อยู่บ้านอีกคืนนึงเนาะแล้วก็จังได้มาแกะเนาะพี่น้อง แซ่บเนาะ มันก็ สิให้แม่แบกให้แม่ไปอันลงอันวัดใส่บาตรเนาะพี่เพราะว่าตอนเช้าเพิ่นใส่บาตรทุกมื้อเนาะพี่น้องอยู่ตลาดเนาะ
ใช่บาทบ่
เอาใส่บาตรอยู่อัน
ตลาด คนบิณฑบาต
ตอนเช้า เพิ่นบิณฑบาตได้เพิ่นมานะมาบิณฑบาตตอนเช้า แซ่บเนาะพี่น้องกินกับข้าว
เก็บไว้เป็น
มากินกับข้าวแต่ละมื้อเนาะ
ที่คนนี้ซ้ำมา
ไม่ชอบมัก แซ่บเด้อพี่น้อง
กล่าวไปหลาย
ก็คิดว่าของเรียน เออเอาเป็นกาพนี้
เนี่ย ไม่ทราบว่าคิดว่าข้องลิ้นเนาะพี่น้องพอเปิดมาเป็นมะขามหุ่นเนาะไปนอนเบิ่งอันนั้นเลยเนาะไปนอนลินเกมเลยเนาะ คือตอนนี้จะมีแต่ ทีมงานเขาอาทิตย์เนาะก็ไปเวียงเนาะมีตายมีแดดแล้วก็มีอาทิตย์ไปเวียงเนาะพี่น้องแล้วก็ยังบัวข้ามมีแมวนิ้วแล้วก็บุญมาเนาะอีเพื่อนแล้วก็นิซ่ากับแม่ยายน้องนิ้วเนาะ
ถ้าไปขี่รถไฟสไตล์ก็นอน
นอนดูนอนว่าก็ไปขี่รถไฟเนาะส่วนนั้น
ฮะ
ส่วนพอนิซ่าแม่นิซ่าแล้วก็พอน้องนิ้วเนาะกับดีโดยคือไปซื้อมันยังพันนี้มาเนาะพี่น้องกะ ทาเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดน้องนิวเนาะพี่น้องวันที่2เดือน1เนาะ <laughs> วันที่2เดือน1เนาะ2เพิ่นเกิด2021เนาะ แล้วก็เฮากะเกียมโต้ทาเพราะว่าอันตอนนี้หันเขาพอน้องนิวกำลังไปคายมันเนาะพี่น้องกำลังสิมาเนาะแล้วก็สิมีครูซ้ำอ้างมาเนาะเฮากะเกียมอาหารการกินไว้เนาะกำลังสิคั่วเป็ดทาเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องแล้วก็นี่ก็สิเอาไว้ให้เพิ่นกินน้ำเนาะตอนนี้ว่าสิทาแกะกล่องพร้อมข้าวบะรำเนาะแต่ยันแบบ ยันมันเด็กเนาะก็เลยแบบว่าแกะก่อนเนาะพี่น้อง แถว
อันนี้มันเป็นอันนี้แกเอาไปเลย
เอาครับ กระวานนะ
ๆจะมันอยากเบิ่ง เนื้อมันหลาย
เนาะพี่น้องกะ
จบอันนี้เด็กจะเอาอ่ะว่าไง
มันออกเนาะ
เออ
ตอนนี้มันออกแต่กล่อง
เนื้อ
แสบเลย
หวานเนื้อมันลาย
นี่เนาะพี่น้องนี่กะได้หาไปเทียมหอยเลยเนาะของฝากของตอดจากฝั่งไทยเนาะกะ ขอบคุณหลายๆเด้อทุกๆท่านเนาะที่ ส่งของฝากมาให้ตลอดเนาะขอบคุณแมงนิวละกะ ทีมงานทุกคนกะได้กินน้ำกันเนาะพี่น้องกะขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเนาะ ปีใหม่เนาะพี่น้องแมงนิวกะอวยพรให้แฟนคลับทุกท่านเนาะพี่น้องให้อยู่ดีมีแห้งเมื่อทุกสิ่งทุกคนเด้อพี่น้องสุขภาพแข็ง <laughs> สุขภาพเข้มแข็งเนาะอยู่ดีมีแห้งเนาะโชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเงินแสนอย่าได้ขาดบาทเงินล้านอย่าได้ขาดกระเป๋าเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขสุขคนเนาะ
อยากขอบ บุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากพังไทยที่ผากมาคาบมาให้น้องๆได้กิน ได้กินแล้วมันแสบเนื้อ
แสบแหงบ่คำ
<laughs> ดีใจ
แสบเลยเนาะ
แสบนะ
ได้กินของแสบอีกเลยเนาะ
มันบ่คือมะขามบ้านเฮาบ้าน มะขามบ้านเฮามันสิน้อย นี่มันเนื้อลายแสบขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากมะขามมาให้กิน กะ ขอบใจหลายๆที่ส่งมะขามมาให้กินกะ ขออวยพรใส่ ให้ผู้ใหญ่ใจดี กะขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อสาธุ
สำหรับคลิปนี้กะสิจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดีบ๊ายบาย
แบบหวาน
แซ่บบ่
หวานนวลมันลาย
หน่วยบักใหญ่เนาะบ้านเฮาบ่เคยมี
มันก็ใหญ่
แซ่บบ่กินกับข้าว
นวลก็หนาหวาน
กินกับข้าวพุ่นเลยแหม
งับขาว
เอาไปใส่บาตรพร้อม
ไปใส่บาตรบ่อื่น
เอาลานเนาะพี่น้องมื้อนี้แม่น้องนิวถ่ายคลิป
เอาก็
<laughs> เจ้าของวันเกิดนี่
ขอบใจแฟนๆที่ฮักเหนียวแน่นเรื่อยมา
หอม
ขอบใจพี่ป้าน้า
หน่วยบักใหญ่เนาะตัวสำแคนมาใช่บ่เลย
ที่เมตตา ลูกหลานคนจน
<laughs> สำแคนแพนด้าบ่ <laughs> บ่มีแนวเทียบอีกนะสำแคนแพนด้า
หลายเรื่องราว ที่หนุ่มเราเข้ามาปะปน
ใหญ่แห้งเลย
หลายครั้งน้ำตาล่วงหล่น
เอาอันในมันทำบวชหลายๆแล้วก็ไปกะค่ะ
เสียจนมนมองในใจ
อุ้ยกะว่าสิ
<laughs> โอ้ยจีก็สิกินหมดบ่
แต่ก็ ยังใคร
มื้อหันก็บ่ได้เหยิงท้องนะ
ที่ได้ นำใจแฟน
กาไว้หลายๆบัด
ส่งตรงมาจากต่างแดน
ไปสิได้กินหลาย
ที่ไกลแสนสุดพัน
<laughs>